กูจะทิ้งแม่งหมดอ่ะ ทิ้งแม่งทั้งตัวกูเองเอาสิ กูพอกันทีละกูว่าเงี้ย เกิดอีกกี่ภพกี่ชาติกูก็จะทำอย่างเงี้ย มากูจะว่าอย่างเงี้ย เนี่ยมันต้องทำอย่างเงี้ย จนไม่เหลืออะไรเหลือศูนย์เลย มึงไม่ต้องไปห่วงอะไรเลย ถึงใจจะห่วงก็ตามแต่กูจะตายอย่างเงี้ย เอาสิ กูก็ไปของกูอย่างเงี้ยกูก็ไปอยู่ของกู 3-4 วันกูฉันหนหนึ่ง 3-4 วันกูฉันหนหนึ่ง จนพอมากูก็สู้อยู่กับใจตัวเองเนี่ยขันติบารมีทุกอย่างมีพร้อม มอบเลยมอบกายให้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไปเลย ชาตินี้ไม่ได้ชาติหน้าก็ว่ากันใหม่เอาแบบนี้เลย ถ้ามึงอยากรับผิดชอบมึงเป็นคนรับผิดชอบมึงก็อยู่อย่างนั้นเขาจะบ้าอะไรมึงชีกับพระเนี่ยอันนี้สงบวชก็เท่ากันเพราะกิเลสตัวเดียวกันมันธรรมะไม่ได้เลือกเพศหรอกถ้ามึงปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรงปฏิบัติถูกยังไงมึงก็เป็นเข้าไปถึงได้เท่ากันนั่นแหละ